สวัสดีครับผมเซลโก้นะครับผมที่ฝ่ายขายยนต์มือสองของเต็นท์ KATAI CAR นะครับนี่ครับเซลโก้มีรถมาใหม่ 1 คันนะครับเป็นเจ้าตัว ISUZU D--MAX นะครับปี 2017 สีดำครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาเปิดอยู่ที่ 568,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 7,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องเครื่องและภายในอ่ะออปชั่นเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันเลย
Back in the easy, we could do this all year long.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
มาที่ส่วนของด้านหน้านะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power เชื้อเพลิงดีเซล เติมได้ทั้งดีเซลและดีเซล B7 มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้านหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม
To cook me supper.
ไฟคู่หน้าเป็นไฟแบบ LED และไฟตัดหมอกคู่หน้า ส่วนล้อนะครับเป็นล้อแบบแม็กแต่งลาย TE ขนาดขอบ 18 ครับ
Other day, I saw these two fine bitches, they were walking my way. Yo, what you girls doing tonight?
มาที่ส่วนของภายในนะครับ ภายในนะครับเป็นโทนสีดำลวดลายสวยงาม ด้านหน้านะครับเป็นพวงมาลัย power แบบ multifunction ส่วนหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอแบบระบบสัมผัสทัชสกรีน แอร์ปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับครับ ส่วนคู่หน้าเนี่ยเป็นแอร์แบ็กทั้งสองข้าง สามารถเสริมความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่ ส่วนเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ ตอนนี้นะครับทางร้านเรามีโปรโมชั่นส่งท้ายปีนะครับทั้งหมด 3 โปรโมชั่นด้วยกันนะครับ โปรโมชั่นแรกนะครับคือแถมล้อแม็กใหม่ยางใหม่ 1 ชุด ตัวที่2นะครับคือช่วยค่างวดลูกค้าเดือนละ 3,000 บาทนานสุด 6 เดือนแรกนะครับ ส่วนโปรสุดท้ายนะครับขับฟรี 90 วันด้วยกันนะครับ ขั้นตอนในการทำเรื่องนะครับ เพียงแค่ลูกค้าจองเพียง 100 บาทนะครับ ทางเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นทุกจังหวัดและส่งรถทั่วประเทศไทยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ลูกค้าน่าสนใจเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อที่ www.car.com หรือว่าจะติดต่อเซลโก้โดยตรงได้นะครับ ที่เบอร์ 0840192447 นะครับนี่นะครับเซลโก้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
Was my fucking fire truck, bitch. I used to play with that motherfucker all day long until I learned about sex from the Sears catalog, and then I play with my motherfucker all day long. About 10